หาไม่ได้ด้วยแบบเนี้ยถ้าใครไม่จองบอกเลยว่าเสียใจเสียใจแน่นอนวันนี้มีคันเดียวจองเลยให้เดาว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่รถกระบะตอนเดียวคอกพร้อมเพลาลอยครบทุกอย่างให้เดาราคาเท่าไหร่ตึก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 หมดเวลารถราคาอยู่ที่อยู่ที่สองแสนสวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลโยนะคะที่โชว์รูมรถมือสองนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกเลยค่ะ โชว์รูมของเรานะคะมีสองสาขานะคะสาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศตลาดโรงเกลือสาขาที่สองอยู่ที่ชลบุรีบ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองให้เดาว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่รถกระบะตอนเดียวพร้อมคอกพร้อมเพลาลอยพร้อมแหนบพร้อมยางใหม่สี่เส้นพร้อมทุกอย่างพร้อมใบแจ้งวิศวะที่ขนส่งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยน้ำมันเต็มถังให้เดาเอาราคาเท่าไหร่คันนี้ตึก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 หมดเวลาพอไม่ต้องเดาละเดี๋ยวบอกเลยราคาเท่าไหร่คันนี้นะรถราคาอยู่ที่อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทโอ้โหดังกระพุเลยเสียงกูนี่แหละ <laughs> ถูกที่สุดในโลกถูกที่สุดในสามโลกคือคันนี้เลยจ้ะบอกเลยว่าซื้อรถกับเซลโยนะจ๊ะถูกที่สุดถูกกว่าใครแล้วคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น ได้ทุกอย่างแถมเอาง่ายๆยางปียี่สิบสี่เส้นมีใครให้ไหมถ้าไม่ใช่ที่นี่ไม่มีแน่นอนบอกเลยยางปียี่สิบสี่เส้นช่วงล่างพร้อมคอกพร้อมแจ้งวิศวะลงเล่มให้ทุกอย่างมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยแหลมเลยคันนี้เพียง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทโอ้โหคุ้มมากราลาลาราคารถแค่แสนห้าพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งอีกแสนสองเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะหาไม่ได้แล้วนะคะบอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวหาได้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าทั้งถูกทั้งครบทุกอย่างขนาดนี้บอกแล้วว่าที่ไหนขายไม่ได้นะราคา สองแสนเจ็ดหมื่น อะพร้อมทุกอย่างไม่มีนะพูดตรงๆพูดตรงๆเลยไม่โกหกเลยไม่จกตาหลังจากดูคลิปนี้ใครอยากได้ราคาคันนี้รีบจองเลย สองแสนเเจ็ดหมื่น ราคาเดียว โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก ไม่จกตาแน่นอนนะคะ จะเจ็บจิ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 บ ไม่จกจกก็จกอ่ะมามามาเถอะดูคลิปนี้ต้องรีบจองนะบอกเลยว่ามีคันเดียวถูกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วหาไม่ได้ด้วยแบบเนี้ยถ้าใครไม่จองบอกเลยว่าเสียใจเสียใจแน่นอนวันนี้มีคันเดียวจองเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าสวยขนาดไหนราคานี้ คันนี้ Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า อี เอ็กซ์ รถปีห้าสองคันนี้สวยมาก โคมไฟหน้าสวยพร้อมกระจังหน้าสีดำด้านดูเท่พร้อมไฟตัดหมอก สวยงามเป็นไงสวยงามไหมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากคุ้มจริงๆคันนี้คอกใหม่ ราคาก็แค่คอกก็แพงละเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันว่า จัดมาเต็มขนาดไหนบอกเลยว่าไม่มีกั๊กใส่ให้หมดด้านหน้าเป็นล้อกระทะ ที่แข็งแรงมากพร้อมบรรทุกอย่างเดียวคันนี้ ยางหนาๆนะคะบอกเลยยางปียี่สิบนะคะทั้งยางหน้าและยางหลังสี่เส้นนะบอกเลยว่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันเป็นไงบ้างชุดใหญ่ด้านหลังแน่นเปี้ยเพลาลอยกระทะผ่าบอกเลยยางปียี่สิบอีก เอ็กซ์ ดี ทู กระบะแคลรี่บอยสภาพกิ๊กกิ๊กพร้อมใช้งานคันนี้ เป็นไงคันนี้ สภาพสวยมากจัดหนักจัดเต็ม ไม่ต้องคิดแล้วมาซื้อเลย ไม่พูดเยอะเจ็บคอแล้วตอนนี้ ไปจองเลยเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ดูกันคลิปหน้านะคะว่าจะมีถูกกว่านี้ไหม ใครที่อยากได้รถคอกเพลาลอยบรรทุกหนักนะคันนี้นาทีทองมาก รีบอยากได้รีบช่วงนี้ไม่ต้องทำงานแล้วเป็นนายตัวเอง ไม่ต้องเป็นลูกจ้างเป็นนายตัวเองมาคันนี้เลยไปละโอเคสวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
ใครบอกให้แซงวะมึงจอดอยู่นี่เลยมึงจอดอยู่นี่ เหม็นควันรถ วันนี้นะคะบอกเลยว่าเราจะเดินทางไปเปิดท้ายที่ของถม จะบอกว่าเรามาลองเทสรถคันนี้นะคะใครที่อยากใช้แบบบรรทุกนั่นเหมาะมากเลยกัน นี้ ท <laughs> ดลองนั่งแล้วโอเคใช้ได้แถมเปิดเปิดท้ายด้วยเปิดท้ายด้วยเลยลูกค้าไม่ต้องเหนื่อยค่ะมีโช้คมีโช้คคันนี้ โอเคค่ะวันนี้พบกับเซลเดี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลโยนะคะที่รถมือสองนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกนะคะวันนี้ วันนี้ ดูแล้วบรรยากาศจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะขับขี่บนท้องถนนนะคะปลอดภัยนั่งกระบะท้ายค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเรามีรถมานำเสนอนะคะเป็นรถตู้ทึบอันนี้คือเซโยนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วแถมคือด้านข้างนี่ก็แข็งแรงมากนั่งแล้วทดลองแล้วใช้งานได้ปกตินะคะกระบะตู้ทึบนะคะราคาไม่ถึงสามแสนนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่านิ่มมากค่ะนิ่มมากนั่งสบายมากค่ะบอกเลยนะคะทดสอบมานั่งแล้วก็โอ้โห ข้างหลังนะคะกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะคะเหมาะสำหรับการวิ่งขนส่งนะคะดีมากเลยแล้วก็ดูแข็งแรงมากเลยค่ะประตูหลังเปิดง่ายนะคะมีโช้คด้วยนี่ มีโช้คด้วยประตูหลังเปิดง่ายแล้วก็ด้านข้างนะคะตรงนี้เราใส่ใส่ตะแกรงเหล็กให้เรียบร้อยนะคะหลังหลังจากขากับหลังจากทดลองขับเราขับ เออ หลังจากทดลองขับรถนะคะขากลับเราผ่านสถานที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปชมค่ะเป็นสถานที่สวยๆนะคะได้บรรยากาศดีมากตรงนี้นะคะที่เราจะพาไปชมเป็นแลนด์มาร์คของเมืองอรัญเลยค่ะ Come from เมืองอรัญนะคะของดีมีอยู่ที่เต็นท์สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันไปกันเลย เป็นยังไงบ้างคะนี่คือสวนกาญจนาภิเษกนะคะของเราเองนี่เป็นไงบ้าง กว้างใหญ่มากเป็นจุดศูนย์รวมที่ทุกคนของเมืองอรัญ ต้องมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันที่นี่เลย ยอดยอดมากจุดที่โยยืนอยู่ตรงนี้จุดที่โยยืนอยู่ตรงนี้นะคะตอนเย็นจะมีของมาขายเยอะมากใครที่อยากมาออกกำลังกายนะคะหรือว่าออกจะมาออกกำลังกายที่นี่แนะนำเลยมีครบทุกอย่างออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมีหมูตุ๋นส้มตำน้ำตกมีครบทุกอย่างค่ะหรือหรือหรือต้องการพาเด็กมาเล่นของเล่นนะคะที่นี่ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะมาได้เลยอากาศดีมากค่ะลูกค้าคะสูดออกซิเจนกับ ต้นไม้นะคะพร้อมดูสายน้ำที่ไหลผ่าน บนสะพานนี่ไงคันที่โยนั่งมานิ่มมากราคาเบามากราคาไม่ถึงสามแสน จะผ่อนสบายๆคันนี้ใครที่มองหาอาชีพให้ตัวเองต้องการเป็นนายตัวเองแนะนำเลยคันนี้สำหรับรถคันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ ปี ห้าห้า ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟังไม่ผิดนะคะ Vigo Champ ราคาไม่ถึง สามแสน ค่ะคันนี้ แถมคันนี้นะคะได้เป็นวีโก้แชมป์แล้วได้อะไรบ้าง หนึ่ง ตู้ทึบนะคะสองนะคะคันนี้นะคะเราจัดแหนบเสริมแหนบให้เรียบร้อยค่ะมีแหนบเรียบร้อยพร้อมตู้ทึบออกไปวิ่งงานอย่างเดียวค่ะลูกค้าคะไม่ต้องทำอย่างอื่นเพิ่มเราจดลงเล่มขนส่งให้เรียบร้อยนะคะคันนี้สบายใจหายห่วงขับไปไม่ต้องกลัวด่านไม่ต้องใครมาโบกไม่ต้องใครมาถาม ของเราถูกต้องค่ะแล้วค่าใช้จ่ายที่ทำถูกต้องนะคะลูกค้าไม่ได้ออกเลยเราออกให้หมดทุกอย่าง สุดยอดไหมสุดท้ายนี้ใครอยากได้วีโก้ เครื่อง สองจุดห้า รถปี ห้าห้า โทรหาโยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก ค่ะโอเคใครที่สนใจนะคะรีบจองเลยค่ะคันนี้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก นะคะเบอร์เดียวนะคะราคานี้เบอร์เดียวนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก ค่ะ Toyota Vigo Champ ราคาไม่ถึง สามแสน พร้อมตู้ทึบ พร้อมแหนบ พร้อมจดทะเบียน จากขนส่งให้เรียบร้อยโอกาสมาแล้วไม่ต้องรอจัดเลย สวัสดีค่ะ จัดเลย
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
ใครที่มองหาโอกาสให้ตัวเองวันนี้มาถึงแล้วซื้อตู้ทึบวันนี้แถมรถหนึ่งคัน <laughs> ดังดังงานนี้ดังดังมาถึงนุ่นวัดศรีวิชัยเลย <laughs> ซื้อตู้ทึบแถมรถหนึ่งคันวันนี้ตู้ทึบราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน แถมรถหนึ่งคันวันนี้บ้าไปแล้วใครซื้อตู้ทึบราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน แถมรถ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซโยนะคะที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกเลยนะคะ วันนี้มีรถมาแนะนำแบบว่า ฮอตมาก ฮอตและถูกมากด้วยไปเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ มาดูกันรถ Nissan นาวาร่าคันนี้สวยขนาดไหน ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทรถปี ห้าหก ตอนเดียวพร้อมตู้ทึบพร้อมแหนบพร้อมทุกอย่างพร้อมใช้งานพร้อมลุยคันนี้นำเสนอเลยย้ำราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแถมในรถปี ห้าหก ลดราคาไปถึง สามแสน มาครบทุกอย่างจะบอกว่าโอ้โหที่ไหนขายราคานี้ก็บ้าที่สุดละ <laughs> ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยสำหรับรถคันนี้นะคะรถทำเงินรถหากินใครที่อยากเป็นนายตัวเองต้องซื้อรถคันนี้เท่านั้นผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเลย สี่พัน กว่าวิ่งวันละพัน สี่วันได้ค่างวดละ สุดยอดเลยที่เหลือ ที่เหลือเก็บสบายๆ แล้วที่สำคัญรถนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยไปวิ่งงานอย่างเดียวรับจ็อบ จัดไฟแนนซ์ปุ๊บไปติดต่องานรอเลยยังไงได้รถแน่นอนขี่เข้าด่านสบายเลย ไปไหนก็สบายไม่มีใครเรียกด้วยทุกอย่างมีครบไม่ต้องกลัววันนี้มีแค่สองคันเท่านั้นราคา สองแสน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทใครที่มองหาโอกาสให้ตัวเองวันนี้มาถึงแล้วโอกาสของท่านมาถึงแล้วค่ะทุกคนสองคันนี้เท่านั้นราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาเดียวราคาที่ถูกที่สุดบอกแล้วว่าใครที่ขายถูกที่สุดบ้าที่สุดแล้วค่ะไม่มีใครขายถูกขนาดนี้หรอกพร้อมทุกอย่างเลยช้าหมด อยากได้จองเลยโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก ย้ำเบอร์เดียว ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของรถสองคันนี้โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาท ราคา สองแสน กว่า ไปหาที่ไหนได้ไม่มีแล้วรถน่ะไม่มีที่ไหนขายหรอกมีที่ที่เดียวบ้าไปหรือเปล่าไปไปดูรอบคัน ไปดิไป
หนึ่งสองสาม
โอ้หาละก้าวมากเลยอะ อ้าว ไม่ไม่ได้เปิด เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวไปดูใหม่อีกรอบนึงค่ะไม่ไม่เปิด เจ็บคอมาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะคะโอ้โห ใหม่มากกริบมากสวยมากน้ำมันเยอะไม่มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแบตเตอรี่พร้อมใช้งานไฟเต็มใช้กันยาวๆเลยค่ะโอเครู้เรื่องนะราคาจิ๋วค่ะสภาพแจ๋วมาก ราคา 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 สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทได้ครบทุกอย่างผ่อนสี่กว่าผ่อนสี่กว่าว่าสั้น ผ่อน สี่พัน กว่าเบามากไม่รู้จะเบายังไงคิดง่ายๆวิ่งงานวันละพันวิ่งสี่วันได้ค่างวด และที่เหลือ เก็บใส่กระเป๋าเบาๆ ไม่เบาละหนักเลยอะสบายๆไม่ต้องเครียดคิดอะไรมากโอกาสมาแล้วต้องรีบรับนะคะของดีบริการหลังการขายดีไม่ต้องพูดเยอะดูแลดีอยู่แล้วจองเลยวันนี้ไปเลยหายตัว
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในภาคตะวันออกเลยนะคะ มีสองสาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศนะคะ สาขาที่สองชลบุรีนะคะอำเภอพานทองนะคะ อยู่บ้านเก่าซอยสิบสองค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สะดวกที่ไหนไปที่นั่น ถ้าอยากเจอโยมาที่นี่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญที่เดียว กลับมาตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ บอกเลยว่ารถตู้ทึบนะคะ ราคา สองแสน กว่า พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งาน กลับมาอีกแล้ววันนี้ ใครที่มีงบน้อยอยากได้รถกระบะราคาประหยัดมาดูกันเลยค่ะ คันนี้แนะนำเลยว่าถูกมาก Toyota Vigo Champ นะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมัน ราคาก็ประหยัดนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคาคันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ห้าห้า นะคะ รถปี ห้าห้า เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ รุ่นประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบายๆนะคะ รถออกไปทำมาหากินหาเงินหาทอง ไม่ต้องเสียดาย สองแสน กว่าค่ะ คันนี้หาได้มากกว่า สองแสน กว่าด้วย เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน มาคันนี้นะคะ ได้สีขาวนะคะ สวยงามมากเลย คันนี้ได้ฟิล์มใหม่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เรามีตู้ทึบนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยจดใบวิศวะที่ขนส่งเรียบร้อยค่ะ คันนี้สวยมากนะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ที่แข็งแรงและทนทานด้วยคันนี้ คันนี้นะคะ ใส่แหนบให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีแหนบมีทุกอย่างครบออกมาปุ๊บ ไม่ต้องใช้อะไรมากค่ะ ลูกค้าค่ะ มาจองกับโยนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่าน รับเลยฟรีทุกอย่างนะคะ มาดูภายในค่ะ ลูกค้าค่ะ ภายในสวยกว้างนั่งสบายมากเลยค่ะคันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีฟังก์ชันครบทุกอย่างเลย โดยรวมด้านในนะคะ พร้อมใช้งานเลย แล้วก็ภายในกว้างมาก เพราะว่าตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Vigo Champ จ้ะ รีบจองค่ะ รีบจอง เพราะว่าราคา สองแสน กว่า พร้อมทุกการใช้งานขนาดนี้ หาได้ไม่มีอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าแล้วที่สำคัญผ่อนสบายสบายแบบเบา คันนี้แนะนำเลย ใครที่ต้องการหาเงิน รถทำเงิน รถทำกิน แนะนำเลยคันนี้ค่ะ Toyota Vigo Champ เครื่อง สองจุดห้า ประหยัดน้ำมัน ราคาถูก ราคาอยู่ที่ สองแแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคาเดียว ช้าไม่ได้ รีบเลยค่ะ จอง จะไฟแนนซ์รับรถไปเลยค่ะ วิ่งงานเลยหาเงิน อยากได้ต้องจอง เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง หก ห้า ห้า หก เบอร์เดียว จ่ายไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ส่งรถถึงหน้าบ้าน บอกเลยว่าฟรีทุกอย่าง แถมน้ำมันเต็มถังด้วย แล้วก็มีการดูแลช่วยเหลือฉุกเฉิน และเงื่อนไขหนึ่งปี โอเค รู้เรื่องไปละ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ให้โยทุกคลิปนะจ๊ะ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดเลยค่ะ ยังอย่าลุ้น อย่าให้รู้ว่าใครดูแล้วไม่กดนะ กดเลยนะคะ ไป
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเก๋นะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญค่ะ วันนี้นะคะ เก๋สายเปย์ใครๆก็เรียกเก๋สายเปย์ค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าที่กำลังมองหารถคอก Isuzu ตอนเดียวเครื่อง สามพัน ต้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋จะมาเปย์คุณลูกค้ายังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ Isuzu D-Max ตอนเดียวเครื่อง สามพัน ที่หลายๆคนตามหาคันนี้พิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะคันนี้เป็น Isuzu ตอนเดียวเครื่อง สามพัน ปี หกหนึ่ง เป็นรถที่หลายๆคนตามหานะคะ ช่วงล่างคันนี้จัดเต็มเลยค่ะ คันนี้ขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะช่วงล่างเพลาลอยชุดใหญ่พร้อมข้อมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ เปย์กันไปเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีใบวิศวะนะคะ จดถูกต้องตามกฎหมายค่ะเพลาลอยใหม่ กระทะใหม่ ยางใหม่ แหนบใหม่ โช้คใหม่ และก็คอกใหม่ค่ะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ โทรหาเซลเก๋ได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สอง สอง หก ห้า เก้า นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ มูลค่า แปดพัน บาทค่ะ เอกสารครบเซ็นถึงหน้าบ้านยังไม่พอนะคะ ส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยค่ะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ รีบโทรมาเลยค่ะ มีคันเดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ